พ่อยังเนี่ยพ่อ
เอาเลยเอาเลยเออ พ่อกิน
ขายกับเขา ปลาเผา นี่กับคน
ได้เกี่ยว
ขอไปกิน บ่ ขายดีไหมครับ
เจ้าขายดี ไอ้มกไหนมีซอยบ่ซื้อได้ซอยบ่ซิ บ่มีบ่ปลาซิวจ้า บ่ไข่ปลา
60ปลาแดกเครื่อง เดี๋ยวเนาะมัน
พ่อกินแบบนี้ได้ป่ะพ่อ
หัวโอเคใส่กล่องหมูวะ
เป็นยัง
ใส่กล่องหมูสิ
ไทยเขาเอิ้นอย่างเนาะ
เป็นข้าวเหนียวปิ้ง
หมูปิ้งเนี่ย
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง
หมูแต่ว่าอย่างดอก ขนมเนี่ยยังก็ได้
เนี่ยย่าง บอกกินอะไรได้ในครอบครัวไหม ผู้ใดจับงู
โอ้อันนี้ชิ้นรอด อันนี้ยังเนี่ย
เออปิ้งกระดูกข้างหมู
กับหมู
เอาเป็ด
มันหมูทอดมัน
อันนั้นหมูสามชั้นตัวนั้นกระดูกข้าง
โอ้กระดูกคางกันเนาะ
เออกระดูกข้าง20,000
หมูเพื่อนบอก
หมูคือกัน
กินได้บ่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใส่ถุงมาเลยลูกเอาไปต้ม
ได้ยัง
ตำเผ็ดบ่หมูบ่ เอาเผ็ดบ่หมูนี่ บ่ เอาเผ็ดบ่หมู
ตำหงนี่กินเผ็ดได้บ่พี่
บ่เอาได้สั่งได้ทำไมกับสมดำมากินเลยบ่เป็นไร
เอาเผ็ดบ่
อันนี้ก็ไข่อย่างเนี่ย
ไข่ลูกได้
ไข่ลูกก็ไข่เป็นโต
แม่นไข่โต
โอ้นี่ไข่เป็นตัว กลับมาตลาดที่สวรรค์พี่น้องครับ มาตลาดอยู่สะหวันนะเขต
ปลาอย่างนี้ ถามไปดูหรอ
ปลาเขาเจ้าเอิ้นปลาอย่างว่าปลา
ปลาที่มัน
กินบิน
ปลาที่มันยาก
แม่
โอ้
ปลาเป็นยาก
ปิดลำยาก
กินหมูบ่
แม่น
มันได้ยังไง
เป็นสีเหลือง
ที่บาท เรียนบอก9 บาท
อันนี้เองเนาะ
เรียนบอก โอ้9 บาท
ข้าวคือนี่ละพ่อ
ข้าวเหนียวเออข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวเอา20,000ไหม
ยัง ผมชื่อ
มากันหนึ่งมา
ได้ไปเลย
อะไรเนาะ30เจ้า
นี่ไงนะ
มันฮ้อนเลย
ข้าวเหนียวได้อยู่บ่
เนี่ย
ไม่แน่ละ
มกเออ10,000
ไม่แน่
มกไข่ปลา
บาท
มกไข่ปลาได้แซ่บนะ
ขอเลยสองอย่างเลย
โอเค
ไม่ใหญ่เนี่ยไม่ใหญ่เนี่ย มีน้ำกินได้อยู่บ่เลย
กินได้
บ่ต้องซื้อหลายดอกซื้อแล้วเจ้าเลย
มันเป็นข้าวเหนียวเราไปกินข้าวเหนียวได้ ฮะ
พอแล้วพอแล้วเรื่องนั้นละว่าจะไป
ส้มตำส้มตำ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ตำหุ้งตำหุ้ง
ไม่เป็นไร เรื่องก็ยอมเลยบ่เป็นหยัง
พอแล้ว
มีแต่พวกพ่อนี่แหละพวกผมมาบอกนั่นไหน
เอาอีก
บ่ยากนะ
ว่ากินแรกอะไรวะ
พวกผมบ่ยากเลยแต่พอกินช่วงนี้แหละต้องพอหิว เพราะว่าอาหารกันมีแต่ตลาดตามร้านอาหารมันผม
ยังตึกกิน
มีแต่เขาซื้อมาให้พวกพ่อกินได้
ยับไปเหรอวะเขาอยู่แต่นี่นี่
จะไปแวะซื้อลาบ นี่ออกไปทางเส้นนี้ตรงไปเลย
อืม
ประมาณ10 กิโลเมตร
เองห้างมาเลย โอ้หอดยาก
พอต้องมาช่วงบุญนะ
แม่นบ่
ช่วงบุญได้อย่างม่วนได้
บุญในของพระทามันเนาะ
บุญนมัสการ
อ๋อ
พระที่ห้างเลย บุญใหญ่
ว่าจะไปซื้อใส่
มาระวงเลย
จักมือได้หมดน่ะ
มาพันระวงเลย7 มื้อ จัด7 มื้อ เดือน 12
ว่าเราตัวนี้เราไม่ซื้อนะ มื้อแรกก็มีอาหารอย่างนี้เลยสิ อันนี้เด็กขายใจเอาไอ้